เอาแล้วครับกับสิคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับก็วิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดตัวรถ กระบะดัมนะครับกระบะดัมซิ่งนะคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ใช่ดัมซิ่งนะแบบ บิ๊กฟูดดัมอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะไม่ใช่กระบะดัมซิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่คาครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมเห็นอันนี้คือ อันนี้คือซีรีส์สอง สองพันยี่สิบสองศูนย์สองศูนย์เนาะ นะครับอันนี้คือซีรีส์สามพันห้านะคุณผู้ชมครับ โคตรใหญ่อ่ะคุณผู้ชมนะสามพันห้านะมันจะใหญ่กว่าไอ้นี้นะดูดิมีล้อบักเอฟด้วยนะดูดิ <laughs> มีล้อบักเอฟด้วยนะแต่วันนี้คุณผู้ชมครับเราเลือกสรรหาได้เลยครับคุณผู้ชมเลือก ตัว แรงม้าก็ได้นะครับนะอ่า มันจะเหมือนกันหมดแหละเราเอาตัวไหนไปก็ได้นะคุณผู้ชมครับ อ่ะวันนี้ผมจะเอาเป็น แต่ราคามันเอานี่ทำไมตัวนี้มันแพงกว่าวะ ตัวนี้สี่หมื่นแพงกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะ เจ็ดจุดสามอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลือกลองดิวันนี้ผมจะเลือกเป็น ยางแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้ผมจะเลือกเป็นล้อแบบนี้ครับมันจะมีล้อแบบนี้ล้อแบบนี้ล้อแบบนี้ล้อแบบโอ้โหหนามเป็นหนามเป็นตุ่มหนามเลยอะ โอ้โหยางแบบตั้งแต่ยางธรรมดายันยางแท็กเลยครับคุณผู้ชมครับ ล้อแท็กแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแหม โอ้โหเอาแบบเล็กก็ได้สวยดี โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับคุณผู้ชมครับ ดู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 ลายนั่นสิคุณผู้ชม อืมอันนี้ขอบ ขอบส้มเลยดิโอ้โห โคตรสวย สีส้มมีสีแบบโทนไหนบ้างวะ อ๋ออันนี้ส้มไปเกือบแดงนะครับอุ้ยแต่ส้มไอ้ส้มเกือบแดงก็สวยนะ อุ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ อันนี้คือสี สีของอะไรวะเนี่ย โอ้ยช่างแม่งเด้อ อ่ะผมได้ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้เป็นอย่างสวยเลย เยสสีทองก็มา เอาแบบออกออกเป็น ทางฟ้าฟ้าแล้วกัน มันไม่สวยว่ะ มันต้องส้มเท่านั้นเหรอ โอ้ส้มออกแดงๆก็สวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมครับ จัดมาคุณผู้ชมครับจากนั้นครับคุณผู้ชม เราก็จะทำการมาเอาดำนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือดัมของสองศูนย์สองศูนย์เนาะนี่มันมีซีรีส์บอกอยู่อันนี้คือดัมแบบอ่าตัว สามพันห้าร้อย เอ็กซ์ แอล นี่คืออะไรวะไซส์เหรอ นี่ครับโอ้โหมีดัมตัวนี้ด้วยคุณผู้ชม แล้วก็มีดัมอีกตัวหนึ่ง สามพันห้าร้อยเหมือนกัน มันมันเหมือนกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเหมือนกัน อันนี้เป็นคอกเฉยๆอันนี้เป็นดัมนะครับ มีแบบทั้งมีฝาปิดมีฝาท้ายปิดแล้วก็ไม่มีฝาท้ายนะครับวันนี้เราจะไปขนโคลนครับคุณผู้ชมเราต้องเอาแบบฝาท้ายปิดสักหน่อยหนึ่ง อ่ามีตัวมีต่อพ่วงด้วยว่ะ โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วย โอ้แจ่มเลยว่ะ มีต่อพ่วงด้วยนะคุณผู้ชม แต่ว่า เราไม่มีพ่วงอะไร ไม่รู้ว่าพ่วงอันนี้จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดูก่อน พ่วงพ่วงตัวเนี้ย ไม่แน่ใจนะพ่วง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 เดี๋ยวเนี่ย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 อันนี้ซีรีส์ไหนวะซีรีส์สองพัน สองพันสองพัน สองพันยี่สิบน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ใช่ปีนะเป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์โอ้โหฟังเสียงซะก่อน เดี๋ยวเปิดตัวเลยแล้วกันนะทุกคนโอ้โหเปิดตัว โอ้โห เกียร์ออโต้ซะด้วย โอ้โหดูดิ โอ้ยจะพุ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้เป็นล้อแท็กเลยนะ เรียบร้อย โอ้ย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  เอาเฮ้ยไม่ใช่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 มันต่อพ่วงได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาใหม่ก่อน เป็นมอดแท้ด้วยนะคุณผู้ชมรถคันนี้ เฮ้ยต่อได้ปะ อุ๊ยเฮ้ยอะไรวะ โหแรงชิบหายเลย ไปไป เอาเอา เห็นทางไหมเนี่ย โอ้โหแรงชิบหายเลย โอ้ยแต่ผ่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือล้อช้าชิบหายแต่ผ่อนนี่คือหยุดเลยนะ เอ้า เดี๋ยวนะพวงมาลัยมึงไม่ได้อยู่ทรงนี้เหรอ ฮะ โอ้ย เพิ่งเคยเห็นพวงมาลัยอยู่ทรงนี้ ใช่เหรอ โอ้โหโห โอ้ย ดูดิไม่สไลด์ด้วยนะ สไลด์ปะ ไม่สไลด์ด้วยโอ้โหโคตรดี หืมมีจิ้นด้วย ลงโคลนแล้วครับ โอ้โหลุยโคลนลุยน้ำได้สบายเลยเนาะโอ้โหดูดิ เอ้าไปชนตูด เจ ซี บี ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยนี่โหดกว่ากระบะคอกอีกนะเนี่ย โหดเกินลูกพี่ เดี๋ยวผมไปเอาอ๋อ เจ ซี บี ไปขุดโคลนตรงนู้นนะครับคุณผู้ชม ไป เออ ปั๊บเอาละโอ้โหดูบุกี้มันดูสั่นๆว่ะ เออไปดิ มันเอา มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้ยหลงว่ะหลงกับเกม Construction โอ้โหแม่งโคตรหนักอ่ะ โอ้ย เออโดนโดน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเดินยากมากคุณผู้ชมมันเดินยากจริงๆครับ เดินยากมากนี่ผมไม่ชอบแท็กสไลด์เพราะอย่างเงี้ย ถ้าแท็กมันสไลด์มันจะเดินยากแล้วรถมันเบาด้วยไง โอ้บุกี้แม่งก็ใหญ่เกิน เดินยากเดินยากมาก โอ้ ต้องดันอาร์มช่วยอ่ะ โอ้โหดูการเทดิน วันนี้ผมจะมาเอาโคลนนะคุณผู้ชม โอเคเดินเหยียบไปเลย โห โห โอ้โห โคนบอกได้เลยว่ารถคันนี้นี่ไม่ค่อยถูกกันนะครับ โอ้โห เอาแล้วมันดับเครื่องทำไมเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยถูกกันแล้วกับโคลนเลยนี่มา เอ้ยไป เอามานี่ก็ได้มา เดินดิเออเอาเดินเหยียบหญ้าไปเลยมา เหยียบวัชพืชเขาไปเลย ไหนๆก็เหยียบมาแล้วก็เหยียบไปเลยเถอะ ตายหมดอ่ะคุณผู้ชม control โคตรนิ่มเลยผมบอกตรงๆ เราอย่าตักเต็มนะคุณผู้ชม รถคันนี้มันไม่ถูกกับโคลนมันจะกระดกได้ โอเคเดี๋ยวไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา เอารถมาไปเอารถมา เย็ดโอ้ยอุ้ย เสียงเดินบนโคลนก็ดังแปะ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 ด้วยนะ เอาเอาไว้นี่ก่อนเอาพ่วงไว้นี่ก่อน โอ้โหดูดิ ถอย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 โอ้ยโอ้ยแม่งถอยพุ่งจัดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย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  พุ่งจัด ถอยแบบพุ่งพุ่งมากๆเลยอ่ะ นี่ครับผม รถดัมซิ่ง วี เอส อ่า เจ ซี บี ครับผม วันนี้วิดีโอนี้ เราได้เอามา วี เอส กันเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโหดจัดครับคุณผู้ชมครับ แล้วเปิดตัวด้วยนะคุณผู้ชมไปเดียววันนี้ เปิดตัวรถดำ อ่ากระบะซิ่งวะ กระบะดำลากพ่วงเออว่ะ เออมันต้องเอาคันนี้นะตามจริงเนาะที่น้องเขาขอจากวิดีโอที่แล้วนะครับผม กระบะดำลากซิ่งนะครับเฮ้ย กระบะซิ่งลากดำนะครับผมอ่ามันต้องประมาณนี้กระบะดำลากพ่วงนะครับ ประมาณนี้เลยโหมาเดี๋ยวลองตักดูกันนะครับผม โอ้ผมเปื้อนจัดเลยคุณผู้ชมขออนุญาตปิดประตูนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตปิดประตูนะ อึ๊บอ่ะ อึ๊บ ตับอ่ะโอเค อ่ะ มันเปื้อนครับคุณผู้ชมครับช่วยไม่ได้ครับมันเปื้อนมันมันมันเปิดไม่ได้ครับ เออมาเราก็จะเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเนาะ ไอ้เมื่อวานผมตักแม่งโคตรหนักเลยนะ อ่าวางไปครับโอ้โหดูการเทของเขา สมจริงมากยิ่งขึ้นว่ะ เออโอ้โห ได้นิดเดียว นิดเดียว โอ้โห เอาต้นไม้ต้นนี้ออกได้ปะเนี่ย เออดูกันตักคุณผู้ชมดูกันตัก บุกี้มันใหญ่เกินไปเนาะ มันไอ ใน construction อะกำลังพอดีนะครับผม ว้าปึงปัง ปึงปังไม่หลับไม่นอน <laughs> อุ้ยไม่ใช่ อ๋อโอเคมีจอยแล้วไปขับในเกม construction ในโคตรมันอะ ปึ๊บอ่ะ มุมมองภายนอกหน่อยไป โอ้โหดูดูรถมันกระดก ต้องปิดประตูครับคุณผู้ชมครับไม่งั้นไม่ได้ครับมันโคลนกระเด็นครับผม อ่า โอ้ยเสียงปึ้งปึ้งปังปังเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันได้น้อยจังวะเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหใส่ไปอย่างเยอะแล้วนะเนี่ย ได้น้อยจัดเลยอ่ะ โอ้ยกระดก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  เด็ดเด็ด กระดกกระดก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยดูผู้ชม กระดกเฉยเลยอ่ะอะไรวะนะ โอ้ยหนอลูกพี่เอ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ หนักจัดเลยเนาะ โอ้โหนี่ครับ ผมชอบมากเลยว่ะรถคันนี้ รถโอ้ยถึงกับกระดกเลยคุณผู้ชม ถึงกับกระดกเลยนะผม เอาเนี่ยเอาให้ทาย บุ้งกี รุ่นอะไรนะครับ โอ้โหถึงกับกระดกเลยอ่ะ ปึ๊บเอาละ โอเคมาเดี๋ยวเราจะไม่ได้มาเทกันเยอีกสักบุ้งกีแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ อีกสักบุ้งกีอีกสักบุ้งกี สักหนึ่งบุ้งกีละกัน โอ้สุดยอดเลยว่ะ ไปสักหนึ่งบุ้งกีไป ไป เอ้ยกระดกกระดก กระดกอุ้ย ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะวิดีโอมันจะมีแต่ รถขุด โห นี่ผมขุดได้แบบ นี่ผมขุดตั้งนานผมได้นิดเดียวเองเหรอ เออไปครับเออ ผมขุดตั้งนานผมได้นิดเดียวเองเหรอ โอ้รถดำนี่รถดำหกล้อหลบไปเลยอ่ะ โอ้โหแรงจัดเลยว่ะ เออเอ้า รถดำหกล้อหลบไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โหสุดยอดมาก ลงไปดำข้างล่างก่อนนะ โคตรมันอ่ะ ถอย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  ดาม โอเคดำลงนี่เลย โอ้ โอ้ยโอ้โหตักได้อย่างเยอะอะไรผมตักตั้งนานทำไมมันได้นิดเดียวเองวะ โอ้ดูดูดูโอ้ดูคนกระเด็น ไอ้บ้าเออ ผมตักตั้งนานนะคุณผู้ชมว่าไหม เออขึ้นขึ้นขึ้น โห จมไปครึ่งลำเลย โอ้โหมันก็ขึ้นได้เนาะ โอเคก็ดูสำหรับวิดีโอนี้อ่าวิดีโอเปิดตัวก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ อ่ารถ อ่ารถ รถอะไรกระบะดำได้นะครับผม กระบะบิ๊กฟูดดำได้ครับโอ้โหสายแรงสายดันสายดุจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ สุดยอดไปเลยอ่ะ